การใช้น้ำนะครับการใช้น้ำก็ ควรที่จะใช้อย่างประหยัดนะครับควรที่จะใช้อย่างประหยัดเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรง ชีวิตของเราทุกๆคนนะครับการใช้น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำใช้น้ำดื่มต่างๆก็แล้วแต่นะครับควรที่จะประหยัดนะครับเพราะว่าผมเห็นนะครับบางหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านผมหมู่บ้านใกล้เคียงก็แล้วแต่นะฮะ ก๊อกน้ำนะครับที่มีน้ำหยด ลงอยู่เนี่ยนะครับ ควรที่จะได้รับการแก้ไขปรับปรุงซะให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะเป็นการป้องกันจะเป็นการรักษา นะครับไม่ให้ประหยัดไม่ให้เปลืองน้ำ นะครับอีกหนทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นห่วงนะครับการที่เรา เปลี่ยนหรือเปลี่ยนก๊อกน้ำหรือเปลี่ยนมิเตอร์อะไรต่างๆนี้มันจะทำให้พวกเราประหยัดเยอะนะครับเหมือนกับไฟนะครับที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับถ้าเราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเปิดพัดลมไม่ต้องไปเปิดแอร์ลักษณะนี้ก็จะเป็นการ ประหยัดช่วยเหลือ ครัวเรือนของเราได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็ขอฝากพ่อแม่น้องชาวบ้าน โนนแต้หมู่ 5ของเราไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับทาง ด้านผู้นำนะครับก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับก็ขอมอบ ไมค์ให้ทางด้านพิธีกรต่อไปครับขอกราบสวัสดีครับ
ครับ กราบขอบคุณท่านกำนันตำบลโนนธาตุนะครับ ที่ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด พ่อแม่พี่น้อง บ้านโนนแต้เนาะครับเนาะสมัยนี้มันเป็น สมัยเทคโนโลยีพูดกันง่ายๆนะครับ ลูกหลานเฮา มันก็บ่คือสมัยก่อนสมัยเฮาเกิดนี่พวกที่อายุ50 40ขึ้นไปนี่ก็คงสิฮู้ ว่าเดี๋ยวนี้ ลูกหลานเฮาเป็นจังได มีพฤติกรรมเป็นจังได มันต่างกว่าเฮาสมัยแต่ก่อนนะครับ การบอก การตักเตือน การสอน พวกกันยังไงมันยากกว่าสมัยก่อน นะครับเพราะว่า สมัยนี้พูดกันง่ายๆว่า เด็กนะครับมันจะ เน้นไป หลายๆทางนะครับไปมั่วสุมบ้าง นะครับ เวลากลางคืนเนี่ยครับส่วนมากพวกวัยรุ่นเนี่ย มันจะไม่ค่อย เข้าบ้านกันคือนอนดึกๆแล้วปั๊บไปเกาะกลุ่ม ไปมั่วสุม เกี่ยวกับสิ่งเสพติด ดังนั้น เราผู้ซึ่งเป็นผู้ปกครอง ต้องดูแลบุตรหลาน ให้ดีนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ครอบครัวของเรานะครับต้องดูแลบุตรหลานให้ดี ส่วนมาก อันเด็กไอ้ น้อยเดี๋ยวนี้ มันสิอยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่กับไปเฮ็ดงานกรุงเทพเอาลูกมาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ดูแล นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เป็นยังไง ดูแลท่าน บ่ท่านเลยครับบ่ท่านบ่ฮู้ซ้ำว่าหลานเจ้าของไปอยู่ใสไปใส บางคนบ่ฮู้เลยอาจสิมาตัว อันแม่ใหญ่พ่อใหญ่หรือปู่ย่าตายายอยู่บ้านว่า อัน ขออนุญาตไปนี่เด้อไปนั่นเด้อบางทีสอดแจ้งก็บ่มานะครับ อันด่าได้บ่บัดขันด่ามาเถียงซ้ำผลซุมือนี่นะครับบ่ว่าแต่ลูกอันอีพ่ออีแม่ดอกลูกผมก็คือกัน นะครับ ขันด่ามันย้อนกลับพุ่น เอากาสอันนั้นเราต้องดูแลคือดูแล ครับทั้งดูทั้งแล ทั้ง รักษา นะครับให้ดีนะครับต้องรู้ทันมันนะครับอย่าให้มันมาตัวได้ นี่แหละครับมันถึงสี่ เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันได้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเดี๋ยวนี้มันระบาดร้ายยาเสพติด อันพ่อแม่พี่น้องคงสิได้ดูข่าวทั้งโทรทัศน์ ตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดจับได้ทีละ2 ล้านเม็ด3 ล้านเม็ด เอามาไว้ตรงไหนเนี่ยบางคนเนี่ยเอาใส่ในอวัยวะเพศคุณขอโทษได้หลาย เอาใส่เสียยกส่งเอาใส่เอาไปทั่วที่ ครับ บ้านนั้นตำรวจก็ยังจับได้ครับสมมือครับมาหลายอีหลีอะไรนั่นก็ให้พี่น้อง
ครับขออนุญาตเสริมตัวนี้นิดนึง
ได้เฝ้าระวังนะครับเด้อ
จับไปจับมา จับถือตำรวจขายเองก็มี เห็นว่า2 ล้าน 3 ล้านเม็ดนะ
ครับ
ข้างอย่างนี้เลย
อันนี้ มันหลายอีหลีครับดังนั้นก็ให้ซอยกันซอยกันครับพ่อแม่พี่น้องต้องซอยกัน นะครับ เอาครับลำดับต่อไป เชิญท่านเจ้าหน้าที่วิเคราะห์แผนนโยบายครับให้ เชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านแต่หมู่หาอีกครั้งเนาะค่ะเนาะ จากโครงการ ค่ะจากโครงการที่ประชาคมของปีที่แล้วนะคะเขาบรรจุไว้ในแผน3 ปีเบิดแล้วค่ะแต่เป็นโครงการที่งบประมาณเกิน1 ล้านบาทเนี่ยระเบียบบอกว่ามันเกินศักยภาพที่อบต.ทำได้ เฮาก็สิไปไว้ในโครงการของเกินศักยภาพ ซึ่งโครงการนี้สิไปบรรจุไว้ในแผนของอบจ.เป็นส่วนที่อบจ.สิส่งเงินมาให้เฮ็ดบ่เป็นไม่เฮาเฮ็ดส่งโครงการมาเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะซึ่งแต่ละปีนี่ บางทีก็สิเป็นหนูบ้างปลัดบ้าง หรือไผบ้างก็สิไปร่วมประชุม เขาเรียกว่าประชุมประสานแผนนะคะว่าแผนเกินศักยภาพนี่อบต.ใดใน 12 ตำบลในอำเภอหนองสองห้องสิเฮ็ดโครงการใดก่อน ซึ่งโครงการใดที่จำเป็นเร่งด่วน เขาก็สิจัดลำดับไว้เป็นตำบลที่1ของเขาเนี่ยปีนี้ โครงการจำเป็นเร่งด่วนของโครงการเกินศักยภาพเนี่ยสิเป็นโครงการถนนเส้นหนองเม็กมโนนหาดนะคะเขาเห็นความสำคัญเพราะว่าปีนั้นผู้ว่ามาตำบลเขาเพิ่นก็เลยเห็นความสำคัญอย่างยิ่งเพิ่นขี่รถมาเอง มันหัวสั้นหัวค้อนอ่ะ <laughs> หัวสั้นหัวค้อนจะหัวอื่นเด้อค่ะนะคะเพิ่นก็เลยให้เป็นโครงการลำดับ3ซึ่งเขาก็ทยอยเฮ็ดอยู่แล้วโครงการอื่นๆนั่นเขาก็สิเฮ็ดต่อๆไปขึ้นอยู่กับงบประมาณทางการสิให้มาพี่น้องบ้านเขาก็ใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะแต่โครงการที่เป็นโครงการต่ำกว่า1ล้านบาทนี่เป็นโครงการที่อบต.ดำเนินการเองเขาบรรจุไว้เบิดเด้อค่ะทั้งเกิน1ล้านทั้งบ่เกิน1ล้านเนาะค่ะเนาะที่นี่ ปีกายนี่เขามาประชุมประชาคมปี55นั่นนะคะ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่เขา เกี่ยวกับโครงการแต่ละปี เมื่อกี้นี่ท่านผู้มีเกียรติยืนถามนั่นเป็นผมเข้าใจแล้วบัดนี้ เข้าใจว่า มันจะเป็นปีของปี 2557 ของปีหน้าเป็นโครงการที่หนึ่งก่อสร้างคลองส่งน้ำ จากของเดิม ไปฮอด บ่อแก่ แต่ว่าความต้องการของเพื่อนที่ยืนขึ้นมาขอนั่นก็คืออยากให้เอาแมคโครไปโกยร่องดิน ให้มันต่ำลงอีกจักหน่อยเดี๋ยวนี้ดินมันสูงขึ้นบานนี่พอน้ำไปจากห้วยไปตามคลองไอ้ถนนคอนไอ้คลองคอนกรีต เข้าคอนกรีตแล้วมันไปถึงตันมองดินสูงมันน้ำเลยบ่ไปกันบอกที่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่มีหน้าอยู่ช่วงมันดินมันสูงนั่นน้ำไปบ่ฮอดเพิ่นอยากให้มันโกยให้มันต่ำลงก่อนก็ได้ท่านบ่ท่านเฮ็ดเพิ่นต้องการอย่างที่แต่ว่าเพิ่นให้ เพิ่นเว้าขอบ่เป็นผมว่าที่ให้เฮ็ดไปเฮ็ดไปเลย ถ้าเฮ็ดไปเลยนี่ก็คือต้องตามลำดับขั้นตอนของไอ้แผนของเราครับผมเข้าใจแล้วตัวนี้ครับผมก็สิเราไปพิจารณาเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดจะเอาดินลงในช่วงนี้ช่วงเอา เพื่อว่า ถ้าสมมุติว่าเงินจ่ายขาด11หมู่บ้านประมาณ3ล้านกว่าบาทถ้ามันเหลือผมก็จะเอาตัวนี้มาแก้ไขความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไอ้หลังคลองคอนกรีตที่ว่าเป็นคลองดินนั่นให้คน ให้เอาดินลงเพราะให้มันต่ำกว่าฐานะน้ำมันสิได้ไปตลอดก่อนพอ พอแก้ขัดไปก่อนนี่เนาะเอากันแม่นบ่ เข้าใจบ่มันท่านถามผมจังซี่ผมก็ที่เข้าใจเนาะอันนี้ก็ว่า อยากให้ เฮ็ดผมเลยมาเปิดดูแผนเอ๊ะแผนมันอยู่ในปีไหนเนาะอันนี้ผมที่รับไปพิจารณาเดี๋ยวนี้งบของผมให้สร้างคิด เบิ่งว่า โครงการที่ผมเอามาเสนอไอ้ทางหินคิดนั่นเงิน3,600,000กว่านี่ถ้ามันเหลือผมที่ให้มาคิดตัวนี้ให้เราให้เขามาเอาดินลงให้ช่วงที่เขาท่านบ้านเขา อันนี้เข้าใจบ่ เอาแบบนั้นแม่นบ่ เอาเป็นดินลงก่อนก็ได้บ่ท่านทำกล้องซีเมนต์ก่อนก็ได้แม่นบ่ ถ้าเอาคนไปกดมันกดบ่ลงแม่นบ่ ให้เอาดินลง ครับครับแต่ว่าตอนที่ว่าจ้างผู้รับจ้างมาเอาดินลงเนี่ยอย่าให้มีปัญหากับเขาเด้อ บางคนรถไปเหยียบหน้าจะมาเหยียบหน้าใครดินมันที่